วอร์ลีกวันที่ สอง มาถึงแล้ว วันนี้แก้วจะพาทุกท่านมารับชมการตีวอร์ลีกบ้าน สิบสี่ และบ้าน สิบห้า ย้อนกลับไปเมื่อวาน เมื่อวานแข่งของเรานะครับแพ้ไป เราได้ไป ห้าสิบหก ต่อ หกสิบแปด นะครับ แล้วก็เราไม่มาตีสองไม้นะครับ แย่เลย ฉะนั้นครับวันนี้เราจะมาทำการโจมตีกันต่อนะครับ โดยแก้วจะตีบ้าน สิบสี่ ก่อนเลยนะครับ โดยสูตรที่ใช้จะใช้เป็นซูเปอร์นักขว้างหินสแมนนะครับ แล้วก็เราเจอบ้าน สิบห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่ใช้กัน ซึ่งแก้วจะใส่ลิงก์จัดฐานไว้ให้นะครับที่บ้านนะครับผู้ชมสามารถที่จะเอาไปใช้หรือเอาไปปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสไตล์การเล่นของผู้ชมได้เลย โดยเราจะเข้าไปที่บ้านลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด กันนะครับ ก็จะเป็นบ้านทรงนี้เลยนะครับ ก็เป็นบ้านทรงกล่องครับ ฉะนั้นถ้าเราจะเข้านะครับ เราจะเข้าจากทางด้านบนลงมา ก็แน่นอนครับว่าเราจะใช้ทางฝั่งของปูเดนครับวอล์กเข้าไป โดยเราจะโจมตีเลย ก็จะกดโจมตีชมกันนะครับ เดี๋ยวแก้วใช้ปูเดนครับไปด้านบน แล้วก็ใช้นางฟ้าลงไปนะครับห้าตัวเลย แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราสามารถที่จะใช้ระเบิดลงไปได้นะครับ แก้วปล่อยระเบิดลงไป เพื่อที่จะกำแพงนั่นเอง และให้ปูเดนเข้าไปนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปได้ลึกเหมือนกันนะ แต่แก้วมองว่าเราสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับ แต่ป้อมเอ็กโบเนี่ยมันยิงมานะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวไหม เดี๋ยวแก้วจะดูก่อนนะครับว่าไหวหรือเปล่า ปูเดนจะเข้าไป แก้วมองว่าเราควรที่จะเข้าได้แล้วนะครับ แก้วปล่อยอาเยติไปด้านขวานะครับ แก้วปล่อยคิงไปด้านขวา และแก้วใช้โกแข็ง ควีน ขึ้นยิงเดือดล็อกยักษ์ใหญ่ซุปเปอร์นักขว้างหินลงไปนะครับ แล้วก็ใช้อาบอลลูนลงไปนะครับ เพื่อที่จะเช็คกับดักนั่นเอง เราปล่อยยาบ้า สกิลคัมภีร์มตะลงไปเลย โอเค เราจะเข้าไปแล้วนะครับ เราสามารถที่จะใช้ยาบ้าลงไปได้เพิ่มนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็จะเข้าไปนะครับ เราสามารถที่จะใช้ยาบ้าลงไปได้เพิ่ม เราสามารถแช่ไปที่สารวาได้นะครับ ก็แช่ไปได้ เราใช้น้ำยาโครงกระดูกลงไปนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำยากระโดดนะครับ ลงไปด้านล่างเลย เพื่อที่จะให้ฐานของเราเนี่ยลงไปด้านล่างนั่นเอง เราสามารถใช้ยาบ้าลงไปได้เพิ่มนะครับ โดยไทแข้งของแก้วนะครับ ขอเป็นซูเปอร์มังกรนะครับ ฉะนั้นเราจะเข้าไปนะครับ เราแช่ไปที่บ้านก่อนเลย โอเค เราใช้เจนครับไปด้านบน และใช้มินเนี่ยนลงไปสองตัวนะครับ โอเค เราไปที่บ้านได้นะครับ เราสามารถใช้ล่องหนลงไปได้ โอเค เราจะเข้าไปนะครับ แล้วก็เราแช่ไปที่ป้อมเทล่าเลย เพราะมันค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับ แล้วก็เรามีนักล่าเข้าหัวหนึ่งตัวนะครับ สามารถใช้ได้ แก้วปล่อยลงไปด้านซ้าย โอเค แล้วก็จะเข้าไปนะครับ ก็จะได้ด้านล่างนะครับ เรามีนักล่าเข้าหัวเนี่ยเก็บไว้ก่อนนะ เราใช้พ่อมดลงไปโจมตี ปล่อยธนูลงไปด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ควีนเหลืออยู่นะครับ เราสามารถไปด้านขวาได้ โอเค เรามีคนเถื่อนครับที่ใช้ได้ เจ๊เข้าไปแล้วนะครับ เราชิ่งไปเลย เราใช้นักล่าหัวลงไป เจ๊โจมตีกับควีนได้ไหม โอเคควีนเราจะลงมานะครับด้านขวา แล้วก็จะขึ้นไปนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ควีนจะขึ้นไปนะครับแล้วก็มังกรน้อยโจมตีไปที่ควีน ควีนไม่ตายลงไปนะครับแต่ควีนของเราสามารถที่จะใช้ skill หายตัวได้ ก็สามารถที่จะโจมตีไปที่ควีนได้นะครับแล้วก็ยังไงบ้านสิบสี่ตีบ้านสิบห้าเกือบตัน ได้สามดาวหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเฮ้ย ไม่น่าเชื่อนะฝนถล่มแน่วันนี้คอยดู โอเค อะยังไง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกสามสิ่งก่อสร้างครับแล้วก็ยังไง เราไปด้านขวานะครับดูเหมือนว่าเราจะได้สามดาวนะครับเฮ้ย ฉลองแล้วงานเนี่ยฉลองฉลอง คือไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าแก้วเป็นบ้านสิบสี่นะครับและแก้วมาตีบ้านสิบห้าได้สามดาวเป็นอะไรที่บาครั้งมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชม ไม้ที่สองกันต่อนะครับบ้านสิบห้าหวังว่าจะไม่แป๊กนะ มาชมไม้ที่สองกันต่อนะครับเป็นบ้านสิบห้าเจอบ้านสิบห้า เดี๋ยวแก้วจะตีบ้านลำดับที่หนึ่งให้ชมกันนะครับโดยสูตรที่ใช้วันนี้เราใช้ซูเปอร์นักขว้างหินนะครับแม่สดเลยนะเราลืมขอฐานแคนนะครับฉะนั้นเราต้องเอาฐานแคนด้วยตัวเองครับโดยแก้วจะใช้ซูเปอร์มังกรเหมือนเดิม มันจำดีนะครับเราใช้ซูเปอร์มังกร แล้วก็บอลลูน น้ำยาเป็นแช่แข็งสองขวดแล้วก็น้ำยาโครงกระดูกครับแล้วก็จะใช้เป็นเครื่องยิงเดอะล็อกนั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันครับโดย อ่ะเพื่อนเราตีอยู่เนาะเป็นพี่แมนนะครับเดี๋ยวเราก็จะตีรอเลยนะครับเพื่อที่จะใช้สูตรนี้นะครับเป็นซูเปอร์นักขว้างหินสแมนนะครับเดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จะทันไว้ให้นะครับท่านใดที่จะเอาไปเล่นก็สามารถที่จะเอาไปใช้เอาไปเล่นกันได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูบ้านที่เจอกัน บ้านที่เจอนะครับก็จะเป็นบ้านทรงนี้เลยนะครับแน่นอนนะครับว่าเป็นบ้านสิบห้าตันนะครับมาดูกันว่าแก้วจะได้สามดาวไหมนะครับค่อนข้างตื่นเต้นเลย โอ้ยากเหมือนกันนะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับแก้วต้องกลับปรับปูดินครับให้เป็นภาคพื้นดินก่อนเลย ก็จะปรับเป็นพื้นดินครับแล้วก็เราจะไม่เข้าด้านคิงครับเราจะเข้าด้านบนที่ปูเดนครับเพราะที่คิงอ่าคิงสามารถที่จะมาโจมตีปูเดนได้นะครับฉะนั้นเราเข้าที่ปูนะครับปูจะกลายเป็นเทวรูปและเราสามารถที่จะโจมตีได้ เราใช้ปูเดนลงไปตรงนี้นะครับปล่อยนางฟ้าลงไปห้าตัวเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยแก้วจะใช้ระเบิดลงไปนะครับเพื่อที่จะเปิดกำแพง โอเคแก้วเอาระเบิดมาสองตัวนะครับเอามา save ไว้นะเผื่อใช้ไม่ได้นั่นเองจากนั้นครับดูเหมือนว่าปูจะลงไปนะครับเราอาจจะใช้อายาบ้านครับไปกับปูก็ได้นะครับถ้าจำเป็น ก็เราชมกันนะครับว่าจะเป็นยังไง เราใช้การบล็อกนะครับปูเดนบล็อกไม่นานประมาณอ่าหนึ่งหนึ่งนาทีนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันแต่แก้วคิดว่าแก้วใกล้จะเข้าแล้วแหละ โอเค เราไปด้านล่างครับฉะนั้น แก้วมองว่าแก้วใช้ เยติลงไปด้านซ้ายนะครับแล้วก็ใช้ทางฝั่งของคิงลงไปด้านซ้ายเลย โอเคปูเดนจะลงไปนะครับเราใช้ควีน มาด้านบนครับดึงปูเดนมา ปูเดนโดนเอ็กบูยิงมานะครับไม่สู้ดีเลย เราปล่อยโกแข็ง คือยิงเดอะล็อกเราต้องแช่ก่อนนะครับอ๋อ queen จะตายลงไป queen เสีย skill นะครับงานเข้าไอ้แก้วแล้วนะครับลนแล้วนะครับเกิดอาการลนนะครับตอนนี้ มีคนลนแล้วหนึ่งครับเราจะเข้าไป เราปล่อยยาบ้า skill คัมภีร์มาตะเลย โอเคซุปเปอร์นักวิ่งออกด้านข้าง ไม่นะ งานเข้าไอ้แก้วแล้วนะครับเราใช้ยาบ้า อ๋อ ทำไงดีเนี่ย โอเคเราจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะแช่ไปที่ เสาละวาก่อนเลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะโหดเลย เราใช้ยาบ้าลงไปเพิ่มนะครับแล้วก็ เราจะมีซุปเปอร์นักหินไปด้านล่างครับเราใช้กระโดดให้กับซุปเปอร์นักขว้างหิน เราสามารถที่จะใช้น้ำยาโครงกระดูกลงไปได้นะครับ queen เข้าไปที่บ้านได้นะ โอเค queen เข้าไปเราใช้ล่องหนลงไปให้กับ queen แล้วก็ซุปเปอร์นักหินจะลงไปด้านล่างครับโดยเจ๊สามารถที่จะลงมาได้นะครับซึ่งเจ๊ อืมไม่อยากไปด้านบนนะครับเราไปด้านล่าง ซุปเปอร์นักหินเข้าไปนะครับไม่มีนางฟ้ามาเยียวยาให้นะครับก็เลยแย่เลย เราจะเข้าไปนะครับอ๋ออ๋อเราได้บ้านครับ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นขออภัยนะครับอาจจะพักมั่วๆรั่วๆหน่อยนะครับคือแก้วตื่นเต้นนะครับคือ เสียดายนะครับแก้วตัดทางได้ไม่ดีนะ คือด้านซ้ายเนี่ยเขาเปิดกำแพงไว้นะครับทำให้ทหารของเรามาสามารถที่จะออกมาด้านข้างได้นะครับทำให้อ๋อเย็ดปลาหินเนี่ยไม่เข้าไปด้านในนะครับถ้าเข้าไปด้านในแก้วว่าเรามีลุ้นที่ได้สามดาวนะครับแก้วเชื่ออย่างนั้นนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับคือเราได้สองดาวนะครับก็ก็ทำเต็มที่แล้ว ถือว่าวันนี้ครับเราก็ได้เรียนรู้กันนะครับว่าเป็นยังไงเอาใช้ยาบ้าลงไปนะครับแก้วลืมใช้ โอเคตอนนี้นี่พลาดเลยนะครับคือแก้วตื่นเต้นนะครับมันต้องเล่นด้วยนะครับแล้วก็ต้องพากย์เสียงไปด้วยนะครับต้องคิดต้องพูดนะครับแล้วต้องลงครับตื่นเต้นมากๆเลยผู้ชมก็น่าจะรู้นะครับว่าแก้วตื่นเต้นขนาดไหนแต่วันนี้เราได้มา สองดาว เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าไม่เก๊เลยนะครับแต่ก็แอบเสียดายนะครับแก้วว่าสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่สตรองครับแล้วก็มีเพื่อนๆขอมานะครับอยากให้แก้วเล่นบริกเลเจนเดี๋ยวแก้วจะซ้อมฝึกสูตรนี้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวจะเอาไปใช้บริกเลเจนนะครับยังไงก็รอชมได้เลยนะครับวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ